เป็นไงบ้าง
สบายดีครับ เหนื่อยบ้างหนักบ้างเบาบ้างครับ
นี่มาอยู่กี่อาทิตย์แล้ว
มาอยู่ได้ประมาณเกือบเดือนแล้วครับ
อันนี้เราอยู่ที่ไหนในตอนนี้
เราอยู่304ปราจีนครับ
วิธีการเป็นอยู่เป็นไงบ้าง
ที่พักก็ดีอยู่ครับ บริษัทดูแลดีอยู่ วันนี้ครับเข้ามาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับประมาณ 8 ลูกนะครับ service ให้ลูกค้าครับรถมันใช้ได้งานได้น้อยนะครับเราเลยต้องเข้ามาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ
แล้วตอนนี้ลิศต้องมาอยู่ที่นี่กี่เดือนนะรวมๆแล้ว
รวมๆแล้วน่าจะอีกประมาณสัก 3 เดือนนะครับ3 เดือนน่าจะเสร็จครับยังไงก็ฝากบริษัท T.Kuipment ด้วยนะครับเรามีทั้งเช่าทั้งขายนะครับบริการทั่วประเทศนะครับ
ฝากถึงพี่อุ้มหน่อย เจ้าของงานนี้
อ๋อ ติดต่อหาผมบ้างครับผมเหงา
<laughs>